ทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราวันนี้นะคะ เตรียมนะคะ เดี๋ยวแพ็คสินค้านะคะ ให้กับคุณลูกค้าก่อนเนาะคุณลูกค้านะคะ ทักมาสั่งนะคะ ทักมาสั่งในแอปพลิเคชัน LINE โทรมาสั่งนะคะ นี่เลยกับผ้าคลุมไหล่นะคะ ผ้าฝ้ายทอมือนะคะ ผืนนี้จะเป็นสีเหลืองครีมค่ะ ผืนนี้จะเป็นสีเหลืองครีมราคาผืนละ 290 บาท วันนี้ทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราจัดโปรสุดพิเศษ รับ 2 ผืน 500 บาท รับ 2 ผืน 500 บาท จัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มคุณลูกค้าจะรับกี่ชิ้น แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะ ผืนนี้จะเป็นสีส้มชาไทย ผืนนี้จะเป็นสีส้มชาไทยค่ะ แล้วก็ยังมีอีกหลากหลายเฉดสีนะคะ อันนี้จะเป็นสีฟ้าเทาค่ะ ผืนนี้จะเป็นสีฟ้าเทาต้องขอบอกก่อนว่าเป็นเฉดสีใหม่ล่าสุดนะ เป็นเฉดสีใหม่ล่าสุดนะคะ ที่ทอมานะคะ อัปเดตล่าสุดรอบนี้คุณลูกค้าขาอัปเดตล่าสุดรอบนี้นะคะ คือขายดีมากๆเลยคุณลูกค้าจ๋างานผ้าไทยผ้าทอสวยๆแบบนี้ จากร้านแม่มะลิผ้าไทย ซึ่งคุณลูกค้านะคะ ก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะ ราคาผืนละ 290 บาท ราคาผืนละ 290 บาท หมดแล้วหมดเลยนะ คุณลูกค้าขารอบต่อไปก็จะเป็นสีอื่นๆนะคะ เพราะว่าแต่ละรอบนะคะฝ้ายนะคะที่เรานำมาจับทอนะคะ ก็จะมีความแตกต่างกันและที่สำคัญมากไปกว่านั้น ผลิตภัณฑ์สินค้าผ้าไทยงานแฮนด์เมดนะคะ ก็จะมีความหลากหลายเนาะจะมีความหลากหลายความแตกต่างนะ คุณลูกค้าขาแต่ละรอบไม่เหมือนเดิมนะคะ ถ้ารอบนี้สวยถูกใจมองเห็นแล้วแบบชอบเนาะชอบสีนี้แหละที่นุ่มกำลังพับอยู่แบบนี้คุณลูกค้าก็สามารถทักเข้ามาโทรเข้ามาตอนนี้ได้เลยค่ะ 0890416008 ค่ะ เพราะว่าทอแต่ละครั้งแต่ละรอบนะคะ จะได้อยู่สีละ 5 ผืนไม่เกินนี้ค่ะ ได้สีหนึ่งไม่เกิน 5 ผืนค่ะ ได้สีละ 5 ผืนประมาณนี้คือเยอะสุดแล้วนะเนี่ยถ้าว่าสีละ 5 ผืน <laughs> สีละ 5 ผืนนี่คือเยอะที่สุดแล้วนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ คุณลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะ เข้ามาดูเข้ามาชมกันอยู่ในขณะนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วย กดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะคะ ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยด้วยนะจ๊ะ งานผ้าไทยของฝากสวยๆค่ะ มีให้ชมให้ช็อปเยอะแยะมากมายเลยนะ เลือกดูเลือกช็อปได้ตามใจชอบเลยจ้ะ ยินดีต้อนรับนะคะผืนนี้จะเป็นแบบว่าฟ้าเทาเข้มเนาะ นี่ค่ะ มีความแบบสีพอดีพอดีสีผู้ดีมากเลยนะคะ จะแบบว่าเป็นสีเทาๆนะคะ เทาเข้มนิดนึงเพราะว่าจะอีกผืนนึงมันก็จะเป็นฟ้าเทาอ่อน อันนี้จะเป็นฟ้าเทาเข้มค่ะ ที่ต้องกำลังแพ็คอยู่ตอนนี้ค่ะ เป็นฟ้าเทาเข้มค่ะผืนนี้ค่ะ สวย สวยถูกใจค่ะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย 0890416008 นะ งานผ้าไทยผ้าทอสวยๆจ้า เลือกดูเลือกชมได้เลย ยินดีต้อนรับนะคะ คุณลูกค้าทุกๆท่านเลยนะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ โอเค อันนี้จะเป็นฟ้าเทาเข้มนะคะ ผืนนี้จะเป็นฟ้าเทาเข้มนะคะ สวยค่ะ งานผ้าไทยผ้าทอนะคะ ผลิตภัณฑ์สินค้าจากชุมชนนะคะ นอกจากจะได้ใช้นะคะ ผ้าไทยสวยๆแล้วคุณลูกค้านะคะ ก็ยังจะได้ช่วยนะคะ สนับสนุนนะคะ ผลิตภัณฑ์สินค้าจากชุมชนเพิ่มเติมเนาะ กระจายรายได้สู่ชุมชน แล้วก็เกิดการสร้างงานสร้างอาชีพให้กับคนในชุมชนด้วยนะคะ อันนี้ขอบอกก่อนว่ามีนะคะ คนทอให้ทั้งหมด 20 นะคะ 20 ท่านนะคะ 20 ท่าน 20 กี่ เพราะว่ากี่เนี่ยคืออุปกรณ์นะคะ เป็นเครื่องนะคะ เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการทอนะคะ ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมๆสวยๆเลยคุณลูกค้าค่ะ เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวพาไปรีวิวให้ดูให้ชมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทอผ้าพันคอ การทอผ้าคลุมไหล่ การทอผ้าห่มที่คุณลูกค้านะคะ เลือกซื้อเลือกช็อปกันเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะคะ ที่ช่วยอุดหนุนสนับสนุนนะคะ ผลิตภัณฑ์สินค้าจากชุมชนของเรา ช่วงนี้อากาศเย็นๆ คุณลูกค้านะคะ มาเลือกช็อปที่หน้าร้านเนี่ย หลักๆเลยนะ ผ้าพันคอค่ะ ผ้าคลุมไหล่ค่ะ ผ้าห่มค่ะ ขายดีมากๆเลยนะคะ ถ้าช่วงนี้อากาศเย็นๆแบบนี้นะคะ คุณลูกค้านะคะจะชอบนะคะ สั่งซื้อนะคะ ผลิตภัณฑ์สินค้ารุ่นนี้มากๆเลยนะคะ อันนี้คือบอกว่าให้แพ็คไว้ให้เลย นะคะ อันนี้คือบอกว่า ทักมาสั่งบอกว่ารับ10ผืน <laughs> วันนี้รับ10ผืนนะคะ นี่นำไปมอบเป็นของขวัญของฝากให้กับผู้ใหญ่นะคะ อันนี้จะเป็นสีฟ้าแล้วก็เทาอ่อนนะคะ สีฟ้าแล้วก็เทาอ่อนค่ะ จะเป็นงานผ้าไทยผ้าฝ้ายสไลด์ค่ะ จะเป็นงานผ้าไทยผ้าฝ้ายสไลด์ มีความสวยงามมากๆเลย คุณลูกค้าจ๋า คุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย 0890416008 ค่ะ กับงานผ้าไทยผ้าทอวันนี้ในรูปแบบของผ้าคลุมไหล่ค่ะ ในรูปแบบของผ้าคลุมไหล่สวยๆ คุณลูกค้าจะซื้อเป็นของขวัญของฝากของชำร่วยของที่ระลึก คุณลูกค้าก็สามารถเลือกชมเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ขอบคุณนะคะ ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ ที่นุ่มใส่อยู่วันนี้เหรอ เสื้อผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่อง3ตะกอสีแดงก่ำค่ะพี่ ผืนนี้สีแดงก่ำค่ะ สวยๆแบบนี้เลย ตัดเหรอคะ ตัดเป็นรูปแบบนะคะ ทรงคอปาด ทรงคอปาดวีทรงคอปาดวี ทรง curve แบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อผ้าไปตัดเย็บเอง หรือว่าจะสั่งให้ทางร้านของเราตัดให้ ราคาค่าเสื้อ 1,390 บาทค่ะ ราคาค่าผ้าราคาผืนละ 490 บาท ขนาดหน้าผ้า 100 ความยาวอยู่ที่ 180 เซนติเมตร สามารถนำไปตัดเสื้อได้เลย แต่ถ้าคุณลูกค้ารอบอกเกิน 44 นิ้ว อย่างเช่นคุณลูกค้ารอบอก 46 นิ้วเป็นขึ้นไป แล้วอยากนำไปตัดเป็นทรงไทยจิตรลดา คุณลูกค้าสั่งซื้อ 2 ชิ้นได้เลย หรือว่าคุณลูกค้านะคะ จะนำไปตัดเสื้อของคุณผู้ชายก็แนะนำให้สั่งซื้อ 2 ผืนเช่นเดียวกัน รวมไปถึงถ้าคุณลูกค้าสั่งซื้อนะคะ 2 ชิ้น 980 บาท ขอบอกก่อนว่าได้รับโปรสุดคุ้มนะคะ วันนี้เรามีของแถมให้ถึง 3 ชิ้น เรามีผ้าขาวม้า เรามีกระเป๋าใส่โทรศัพท์ใบใหญ่ แล้วก็มีริบบิ้นไว้อาลัยสีดำนะคะ แถมให้ฟรีอีก 1 ชิ้นด้วย ได้รับของแถมทั้งหมดถึง 3 ชิ้นเลยจ้ะ ขอบพระคุณค่ะ เลือกซื้อเลือกรับเข้ามาได้เลย สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก่อนได้ คุณลูกค้าจะนำไปตัดเสื้อ คุณลูกค้าใส่เสื้อไซส์ไหน สามารถสอบถามแอดมินได้เลยนะ เดี๋ยวแอดมินแนะนำให้นะคะ ว่าควรจะซื้อกี่ผืนนะคะ นี่สวยไหมอันนี้จะเป็นนะคะฟ้านะคะเทาอ่อน สวยๆแบบนี้เลยค่ะเป็นงานผ้าไทยผ้าฝ้ายสไลด์ทอมือค่ะ อันนี้จะเป็นสีเทา ผืนนี้จะเป็นเทานะผืนนี้จะเป็นเทาครีมหรือเปล่าเดี๋ยวต้องดูสิโอเคใช่อันนี้ผืนนี้จะเป็นแบบเทาๆนะคะเทาครีมก็สวยผืนนี้ก็สวยค่ะ ผืนนี้จะเป็นแบบเฉดเทาครีมนะคะ สวยเนาะรอบนี้ได้แบบแต่เฉดสีคลาสสิกทั้งนั้นเลยอะ รอบนี้ได้เฉดสีคลาสสิกทั้งนั้นเลยค่ะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะ ยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านค่ะ เลือกดูเลือกชมก่อนได้เลย งานผ้าไทยของฝากงานผ้าไทยของฝากผู้ใหญ่นะคะรวมไปถึงนะคะผลิตภัณฑ์สินค้า Handmade Made in Thailand ที่คุณลูกค้านะคะเลือกชมเลือกช็อปกันเยอะมากๆเลยนะคะในขณะนี้ก็จะเป็นผ้าพันคอผ้าคลุมไหล่นะคะผ้าห่มนะคะที่สั่งซื้อนะคะผ่านทางนะคะช่องทางออนไลน์ของเรานะคะไม่ว่าจะเป็น YouTube นะคุณลูกค้าจ๋าหรือว่าคุณลูกค้านะคะที่มาเลือกชมเลือกช็อปนะคะเป็นของขวัญของฝากผู้ใหญ่ของรับไหว้งานแต่งนะคะมาเลือกช็อปที่หน้าร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราด้วยหน้าร้านอยู่ในปั๊มปตท.จ้ะอยู่ตรงข้ามธนาคารธส.อยู่ฝั่งเดียวกับโรงพยาบาลจุรีเวชร้านของเรานะคะอยู่ห่างจากหอโหวดบึงพลานชัยสารกลางจังหวัดร้อยเอ็ดเพียงแค่2 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ขอบพระคุณค่ะแวะมาดูแวะมาชมได้เลยจัดส่งฟรีทั่วไทยนะกดติดตามหรือยังกดติดตามให้นุ่มด้วยนะคะ ฝากกดไลค์นะคะกดติดตามนะคะกด Subscribe นะคะทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราด้วยนะคะกดทุกอย่างเลยกดกระดิ่งด้วย <laughs> กดกระดิ่งแล้วกดคำว่าทั้งหมดด้วยนะ กดกระดิ่งที่รูปกระดิ่งใช่ไหมแล้วก็กดคำว่าทั้งหมดได้เลยนะคะเพราะว่าทุกการแจ้งเตือนนะคะทุกการที่แบบว่านุ่มนะคะลงวิดีโอลงช็อตนะคะหรือว่านุ่มไลฟ์สดแบบนี้มีโปรโมชั่นนุ่มก็จะมาไลฟ์สดให้เนาะคุณลูกค้าจะได้มาดูเข้ามาชมนะคะอัปเดตสีผ้ากันแบบใหม่ๆนะคะแบบ real time ตอนนี้เลยนะคะถ้าเป็นไลฟ์สดนี่คือเป็นแบบ real time ตอนนี้เลยนะตอนนี้ไลฟ์สดอยู่นะพี่ ชื่นชอบนะคะผืนไหนบอกได้นะคะชื่นชอบผืนไหนบอกได้เลยจ้า ตอนนี้ยังมีอยู่นะ แต่มีไม่เยอะนะคะ เหลืออีกแค่สีละ2ผืนมั้งตอนนี้นะคะเพราะว่าสีหนึ่งอะทอมาได้5ผืนค่ะ อย่างเช่นแบบสีเหลืองครีมแบบเนี้ย สีครีมเทานะคะ สีครีมเทานะคะเนี่ยเห็นไหม อันนี้จะเหลืออยู่ประมาณ2ผืน สนใจติดต่อเลือกซื้อเลือกรับทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลย 0890416008 งานผ้าไทยผ้าทอสวยๆจากร้านแม่มะลิผ้าไทยซึ่งคุณลูกค้าก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยจ้ะ สวยทุกผืน ค่ะอันนี้สวย อันนี้จะเป็นฟ้าเทา ผืนนี้จะเป็นสีฟ้าเทาค่ะ อันนี้ขออนุญาตอัปเดตล่าสุดนะคะ อันไหนหมดแล้วเราก็บอกว่าหมดนะ แต่ตอนนี้ยังมีสีละ2ผืนนะคะ ที่คุณลูกค้าได้ดูได้ชมอยู่ในขณะนี้นะ สนใจติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยค่ะ นุ่นก็จะแพ็คใส่ถุงแก้วแบบนี้ให้ทุกชิ้นเลย อันนี้แพ็คให้คุณลูกค้าที่มาหน้าร้านนะ ก็เลยแพ็คแค่ชั้นเดียว แต่ถ้าคุณลูกค้านะคะ ที่สั่งซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์นะคะ เราก็จะแพ็คใส่ถุงแก้วแบบนี้ให้ถึง2ชั้น เพราะว่าอะไร เพราะว่าบางครั้งบางทีคุณลูกค้าซื้อเป็นของขวัญของฝาก คุณลูกค้านะคะ แกะนะคะ ถุงแก้วชั้นนอกออกถ้านะคะ ส่งไปแล้วแบบมันยับอะไรเงี้ยค่ะ คุณลูกค้าก็แกะถุงแก้วชั้นนอกออกนะคะ ถุงแก้วชั้นในก็ยังมีความสวยเหมือนเดิมนะคะ เหมือนที่นุ่มกำลังแพ็คอยู่ตอนนี้แหละ คุณลูกค้าจะได้นำไปส่งมอบส่งต่อเป็นของขวัญของฝากเพิ่มเติมได้ด้วย สำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ ราคาผืนละ290 บาท วันนี้จัดโปรสุดพิเศษนะคะ รับโปรจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่ม เลือกซื้อเลือกรับ2ผืน500 บาทจ้ะพี่ เลือกซื้อเลือกรับนะคะ2ผืนในราคา500 บาทเท่านั้นจ้า สั่งซื้อเข้ามาได้เลย งานผ้าไทยของฝากสวยๆนะคะ สวยถูกใจ สวยโดนใจแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ <chuckles> ยินดีต้อนรับนะคะ คุณลูกค้าทุกๆท่านเลยค่ะ เป็นไงสวยไหม เนี่ยเราใส่ถุงแก้วแบบนี้ก็แบบว่าเราก็สามารถนำไปมอบเนาะเป็นของขวัญของฝากคุณลูกค้าก็ติดนามบัตรติดการ์ดนะคะ บนถุงแก้วนะคะ ที่เราแพ็คไปให้แบบนี้แหละเนาะเราก็เนาะเราไปทำเป็นของขวัญของฝากของชำร่วยของที่ระลึกนะคะ หรือว่าจะจัดซื้อจัดทำเป็นของรับไหว้งานแต่งคุณลูกค้าได้ผ้าไปแบบนี้ใช่ไหมคุณลูกค้าก็ไปหาซื้อแพคเกจจิ้งซื้อกล่องอะไรใดๆคุณลูกค้าก็เลือกซื้อเลือกช็อปได้เลยแล้วก็นำผ้าเนี่ยค่ะที่ซื้อจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราเนี่ยค่ะนำไปใส่กล่องแพคเกจจิ้งเพิ่มเติมได้ใช่ค่ะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านเลย เลือกชมเลือกช็อปได้เลยเพราะว่าเราคัดเลือกคัดสรรผ้าไทยสวยๆนะคะจากผลิตภัณฑ์สินค้านะคะจากกลุ่มชุมชนนะคะหลากหลายชุมชนทั่วไทยเลยค่ะ สวยทุกผืนเลยนะคะ สวยๆเลยนะคะ <chuckles> อยากได้ผ้าตัดชุดอยากได้ผ้าตัดเสื้ออยากได้ผ้าตัดผ้าถุงบอกได้นะคะเดี๋ยวพาไปดูไปชมเพิ่มเติมนะแต่ตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตแพ็คนะคะผ้าคลุมไหล่ให้คุณลูกค้าก่อน ลูกค้าโทรทักมาสั่งนะคะทางแอปพลิเคชัน LINE เบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้แหละ 0890416008 ค่ะแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะนำไปกดเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ นำไปกดเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ได้เลยค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะ ยินดีต้อนรับนะคะ คุณลูกค้าทุกๆท่านเลยค่ะ นัดมารับ5 โมงเช้า <laughs> โอเคนี่ค่ะ นี่เห็นไหมสวยไหม สั่ง10ผืนค่ะวันนี้ ต้องบอกว่าสั่งเพิ่มเติมนะ เพราะว่าซื้อตลอดเลยตั้งแต่ปีใหม่มานะคะ เลือกผ้าไทยนะคะที่เพื่อที่จะนำไปมอบเนาะเป็นของขวัญของฝากผู้ใหญ่นะคะ เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะคะ เป็นงานไทยผ้าไทยเนาะผลิตภัณฑ์สินค้าจากชุมชนนะคะ นอกจากจะได้ใช้ผ้าสวยๆแล้วคุณลูกค้าก็ยังได้แบบว่าช่วยสร้างงานสร้างอาชีพนะคะ ให้กับคนในชุมชนด้วยเนาะเพราะว่าผ้านะคะ แต่ละผืนผ้าแต่ละรูปแบบเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกัน แล้วก็มาจากหลายชุมชนด้วยนะคะ ที่ทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราสนับสนุนไปนะ ค่ะ รับรองสวยถูกใจ รับรองสวยถูกใจแน่นอนค่ะ แล้วก็เป็นกลุ่มชุมชนที่แบบเข้มแข็งมากก็คือแบบทำกันทั้งปีอย่างนี้จริงๆนะสู้กันแบบทั้งปีเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปีใหม่เนาะปี 2569 ใช่ไหมก็ยังสู้กันอยู่เหมือนเดิมนะคะ <laughs> กลุ่มที่ทำผ้าด้วยกันนะคะกลุ่มที่ทำผ้าด้วยกันนะคะ ก็ยังเหมือนเดิม ขอบคุณนะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะคะ เลือกชมเลือกช็อปได้เลย งานผ้าไทยสวยๆค่ะ งานผ้าไทยสวยๆจากร้านแม่มะลิผ้าไทยจ้า สวัสดีจ้า อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะ กำลังมองหาของขวัญของฝากผู้ใหญ่อากาศเย็นๆนะคะกำลังหรือว่ากำลังแบบเตรียมแผนเดินทางท่องเที่ยวใช่ไหมก็อย่าลืมติดต่อสั่งซื้อนะคะ งานผ้าไทยผ้าทอในรูปแบบของผ้าพันคอผ้าคลุมไหล่กันลมกันหนาวด้วยนะ พกพาไปด้วยทุกที่เลยนะคะ มีแบบผ้าห่มพกพาด้วยนะผ้าห่มพกพาขายดีมากคุณลูกค้าขาราคาผืนละ350 บาท รับโปรส่งฟรีสั่งซื้อ2ผืนเลย2ผืน700 บาทใช่ค่ะเดี๋ยวพาไปดูไปชมเพิ่มเติมนะคะว่ามีเฉดสีอะไรกันบ้างนะคะผ้าห่มแบบพกพาที่สามารถพกพาไปได้แบบทั่วไทยแล้วก็ทั่วโลกเลยขนาดหน้าผ้า120เซนติเมตรความยาว200เซนติเมตรผืนใหญ่จัมโบ้เลยก็คือห่มคนเดียวหรือว่าคุณลูกค้านะคะที่แบบว่าเดินทางท่องเที่ยวใช่ไหมหรือว่าคุณลูกค้าแบบว่าสายดูหนังเนาะสายดูหนังนะคะก็มีผ้าห่มส่วนตัวนะคะฟินๆไปด้วย <laughs> นะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ เอ้ยก็โอเคอยู่นะ
เนาะ
เนาะเออมาเหอะ มาเลยมาเลยมาเลยโอ้สวยสวย โหเป็นสีเทาด้วยข้างบนนะเนาะ
อืม
มาเลยมาเลยสวยขอบคุณมากๆ มาเลยจ้า อากาศเย็นๆแบบนี้นะคะ คุณลูกค้าก็สามารถเลือกชมเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะนี่ค่ะ จะสีสวยๆ อันนี้จะเป็นสีส้มชาไทย พี่จ๋าอันนี้ให้น้องหน่อยลูก ตึ๊บ ครับ <laughs> สวัสดีจ้า จะเสร็จแล้ว นี่ผืนที่9แล้วค่ะ โอเค ใกล้ถึงเวลานัดพอดี <laughs> เสร็จพอดีแล้วเนาะ <laughs> ขอบคุณนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ พี่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe นะคะ สวย หน้าร้านอยู่ในอำเภอเมืองค่ะ จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ อยู่ห่างจากหอโหวดนะคะ อยู่ห่างจากศาลากลางบึงพารานชัยนะคะ เพียงแค่2กิโลเมตรเท่านั้นจ้า ผืนนี้สีส้มชาไทยค่ะ ป้ามาละ มีสูตรผ้าขาวม้าไหมคะ ใส่อกเท่าไหร่พี่ถามหน่อยค่ะ อยู่ใน Messenger นะคะ อันนี้จะเป็นสีเหลือง สีเหลืองครีมสวย ละมุนละมุนดีเนาะคุณนี้ การให้สีนี่แบบ สวยใช้ได้เลยค่ะ มีความหลากหลายเนาะ มีความหลากหลาย ถามไซส์นะ ไซส์อกเท่าไหร่ จะไปถ่ายรูป <laughs> ขายดี ช่วงนี้อากาศเย็นๆ เสื้อคลุม เสื้อสูทขายดีมากนะคะ คุณลูกค้าก็ทักมาสอบถาม โทรมาสั่งซื้อ แล้วก็มาเลือกช็อปที่หน้าร้านนี่เยอะมากๆเลยนะคะ เสื้อคลุม เสื้อสูทขายดีมากเลย ใส่อกเท่าไหร่แค่นั้นแหละค่ะ
38
38หรอ ใส่อก38ถ่ายเบอร์40ได้เลยค่ะเพราะว่าเสื้อสูทมันจะต้องใหญ่กว่าตัวนิดใหญ่กว่าไปเบอร์หนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราไปถ่ายให้เขา ตัวละราคาแจ้งราคาได้เลยค่ะ 1,990 บาทค่ะ
อืม
ค่ะ
บอกราคาไปก่อน
บอกราคาก่อนเลยค่ะ ของเรามันเป็นเสื้อสูทผ้าฝ้ายทอมือด้วยค่ะ
1,990
1,990 บาทเพราะว่าต้องค่าจัดส่งด้วยค่ะ แต่ถ้าเป็นแบบโอน 1,900 ได้นะ เป็นแบบโอนเราลดได้เลย 1,900 ค่ะ บอกลูกค้าได้เลย สอบถามได้ค่ะยินดีต้อนรับนะคะพี่ๆทุกๆท่านนะคะจากทุกๆช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชัน LINE นะคะทาง Messenger อะไรก็ทักเข้ามาได้เลยขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยค่ะ โอเคเรียบร้อยผืนที่10เสร็จเรียบร้อยค่ะ เห็นไหมเรียบร้อยแล้วนะคะทางร้านของเรานะคะจัดจำหน่ายนะคะงานผ้าไทยผ้าทอนะคะมีนะคะจัดจำหน่ายนะคะอยู่ที่หน้าร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราหน้าร้านอยู่ในอำเภอเมืองค่ะจังหวัดร้อยเอ็ดรวมไปถึงนะคะพี่ๆที่อยู่ทางช่องทางออนไลน์ด้วยนะคะทุกๆแพลตฟอร์มเลยทุกๆแพลตฟอร์มเจอเราแน่นอน search ค้นหาแม่มะลิผ้าไทยค่ะพี่ search ค้นหาแม่มะลิผ้าไทยของเราได้เลยนะคะนี่ค่ะ จัดจำหน่ายผ้าไทยนะคะนี่อันนี้คุณลูกค้าสั่งนะคะทักเข้ามาสั่งทั้งหมด10ผืนค่ะแพ็คเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะขอบพระคุณมากๆสำหรับคุณลูกค้านะคะที่เข้ามาดูเข้ามาชมนะคะรีวิวสินค้าผ้าไทยในวันนี้ยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่สนใจงานผ้าไทยของฝากสวยๆจากร้านแม่มะลิผ้าไทยก็มีให้ชมให้ช็อปเยอะแยะมากมายสนใจรุ่นไหนแบบไหนสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆ